บายบายหน่อยดิวบายบายหน่อย นาเดียบายบายหน่อย ทำไมขี้เกียจขี้เกียจแล้วเหนื่อยแล้วเหรอหิวหรือยัง นาเดียนั่งลง เดี๋ยวมันจะหยุดเองหรอกลูก เออไปไหนแล้วทีนี้น่ะ ไปนาเดียไปขี่มอเตอร์ไซค์ปะ นาเดียน่ะ นาเดียไปขี่มอเตอร์ไซค์ปะ นาเดียขี่ด้วย ยี่สิบ เอายี่สิบเอาอีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึง นาเดียอีกเหรียญนึง ถอยก่อนถอยก่อนลูกถอยก่อน อ่ากดปุ่มถอย ถอยก่อนถอยก่อน ไปเห็นไหนแม่ในพี่นุ เดี๋ยวให้แม่นุทำให้ลูกให้แม่นุหมุนให้หมุนให้ ไปตามถนนเลย นาเดียตรงไปตรงไป
มันสาแห้งบ่ทันใจนะ
เออ นาเดียมันแทงขั้นเขียว ของนาเดียต้องซิ่งกว่านี้ บายบาย ที่สิมวนเนาะ ความรู้สึกเขาอะนะ มันจะมีความสุข อะไร
นาเดียดูตรงนู้น
อะไรเหรออะไรเหรออะไรเหรอ
นาเดียดูตรง
ไหนไม่เห็นเลยไม่เห็นนาเดียเลย ไหนคะ ว้ายนาเดีย หมดเวลาหรือยังคะ มาเล่นกับน้องได้แล้วเร็วหมดเวลาหรือยัง น้องเดียหมดเวลาแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วมันมันไปขี่ตัวอื่นดีกว่าอันนี้ตั้งยี่สิบบาทเนาะ พอแล้วไป เอานี่เอาเหรียญเอา เอาเหรียญแม่นุ้ยแม่นุ้ยหยอดแล้วเอาอันใหม่เดี๋ยวค่อยหยอดใหม่ ทำไมนาเดียไม่ซ้อนล่ะลูกทำไม ทำไมนาเดียไม่ซ้อนล่ะให้ดิวขับ เป็นผู้นำ นาเดียน่ะไม่นาเดียมาขับทำไม bye bye หน่อย bye bye หน่อยอดี bye bye หน่อย นิวนิวมานั่งด้วยกันเร็วไปนั่งด้วยกันเร็ว ไปไปขึ้นไป ไปเร็วขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยเร็วเร็ว ไปนั่งสำล้อไปนั่งสำล้อกับดิวไปเร็วเร็วเร็ว ไปเลยนั่งเลยไปเดี๋ยวแม่ดาวหยอดให้มามามา โอ้ไม่อยากนั่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ไหม มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์สองบาท <laughs> แข่งเป็นสาว ไปไหมไปซิ่งกับเก๋าไหม ไปซิ่งไหม ซิ่งเดี๋ยวให้มันหยุดก่อน เดี๋ยวเปรียบถ้ามันยังไม่หยุด อยากลง ลงไม่ได้ครับลงลงไม่ได้ทั้งสองคน น่าเดียกับพ่อได้ดีใจ เอาเนี่ยเอาคนละสองเหรียญนี่อะ คนละสองเหรียญเอาให้ดิวด้วยเอาดิวมาเอา เอาดิวก็มาเอาเร็วเออบ่เอาเลย เอาแล้วไปแล้วชนกัน
ให้เกาเดินหน้าเดินถอยหลังทำไม
หน้าเดียวบ๊อบเร็ว หน้าเดียวไปเลย เร็ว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  หยอดสองเหรียญเลย